ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้เราจิมาเข้าป่านะครับ เข้าป่าหาหน่อไม้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่แปดธันวานะครับวันอาทิตย์ก็หยุด อยากกินแกงหน่อไม้ครับก็เลยเข้ามาหาหน่อไม้ วันนี้ฝนก็บ่ตกมากับเป็นเดือนแล้วครับ แต่กอไผ่เขาก็ยังเขียวอยู่นะครับ ก็เลยสิลองมาหาหน่อไม้เบิ่งว่าสิมีบ่ ตรงนี้ก็เป็นแบบ หม้องน้ำไหลนะครับ ดินก็ยังบ่แห้งบ่หยังครับก็สิลองมาหาเบิ่ง น่าสิมีอยู่นะครับ ครับ เนี่ยครับกอไผ่นะครับหม้องนี้เป็นหม้อง เวลาฝนตกน้ำมันสิไหลลงมานะครับ ครับ เป็นคลองน้ำคลองหยังนะครับ ครับ เป็นหม้องน้ำไหลน้ำหยัง กอไผ่เขายังเขียวอยู่ครับ คิดว่าน่าสิมีหน่อไม้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปหากันเลยครับ เบิ่งเผาเบิ่งกอแรกครับกอน้อยๆครับ โอ้มีอยู่นะครับ แต่ว่าเขาขึ้นสูงแล้วก็สิ ตัดลงเอานะครับ ครับเขาขึ้นสูงแล้วนะครับมันก็ตัดลงมากับบ่สูงปานใดก็พอได้แกงอยู่นะครับ หน่อหนึ่งนะครับ ครับกอแรกก็ได้มาหน่อหนึ่งครับแต่ก็ขึ้นขึ้นสูงแล้วครับแต่ว่าก็ยังพอได้แกงอยู่นะครับ ก็แกงได้อยู่นะครับ กลับไปหา ต่อกอไม้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งทั้งพุ่นนะครับ เออนี่บ่มีนะครับแห้งครับ เบิ่งกอไม้นะครับ บ่มีครับโอ้มีแต่แหนงสูงจังซี่ครับ จังซี่ก็แกงได้นะครับนี่ครับแหนงสูงแบบนี้ครับ ก็หักเลยครับ หน่อไม้ซ้ำนี่นะครับหน้านี่แกงแซ่บครับแบบนี้ครับ ได้อีก หน่อหนึ่งนะครับ หน่อน้อยๆแต่ว่ามันขึ้นสูงเติบแล้วครับ เราไปหาอีกกอไม้ครับ เบิ่งกอไม้กันครับ เข้ามาเบิ่งกอไม้ครับ เบิ่งกอนี้โอ้กอนี้มีอยู่ครับหน่อหนึ่งครับ นี่ครับ ก็ไป เป็นออก ขึ้นกระดองกระแดงจักหน่อยนะครับนะครับ ฝนก็บ่ตกโดนนะครับ เราก็เอามีดสับเอานะครับ นี่ครับ อีกหน่อหนึ่งครับ โอ้นี่กำลังขึ้นกับมีนะครับเนี่ยครับ ถึงฝนบ่ตกโดนครับ ตรงนี้มัน มัน น้ำไหลลงนะครับ ดินก็ยัง เปียกๆอยู่นะครับ เขาก็ยังขึ้นได้นะครับ ฝนบ่ตกเป็นเกือบเดือนเป็นเดือนแล้วล่ะ ครับ เอาหน่อไม้ไว้ไว้กันครับ นี่ครับสามหน่อนะครับ สามหน่อก็ พอแกงแล้วนะครับต้นผมว่าไหนพอแกงอาจจะไปหาอีกตื้มอีกครับ ดูครับกอนี้ครับ กอนี้สองหน่อใหญ่ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ โอ้ได้สองหน่อนี่ก็พอแกงเลยครับ นี่ครับ ได้สองหน่อนี่นะครับว่าพอแกงแล้วนะครับ เดี๋ยวสับเอาเลยครับ มีตะมีดมานะครับ ผมเอาตะมีดมาเบลอเสียมา แข็งกระแดงแน่นะครับ เพราะฝนก็บ่ตกโดนนะครับ นี่ครับ ได้ไม้อีกหน่อหนึ่งครับ โอ้ ได้แต่บาย ครับ กับนี่ก็พอกินนะครับเดี๋ยวพอแกงแล้วครับ ยุงก็หลายนะครับ ผมไม่ได้ใส่ หมวกใส่หยังมากันยุงนะครับ ครับมีดไอ้ตะมีดมานะครับ นี่ครับน้ำไม้ครับ สามนอสี่นอกับอีกนอหน่อยหนึ่งกับพอแกงนะครับ แล้วเขาก็สิกลับนะครับ ยุงหลายครับบัวไหวครับ ครับสำนี่ครับ พอแล้วครับ ผมฝ่าออกมานะครับ ยุงมันหลายนะครับ มันได้พอแกงพอหยังแล้วก็ อันนอกำลังขึ้นก็ยังก็มีอยู่สองสามนอยครับเห็น ก็ไว้ให้คนอื่นเขามาหากินน้ำนะครับ มื้อนี้ก็ครึมๆฝนก็ลงปล่อยๆนะครับ ฝนก็ตกปล่อยๆจากที่หนาวมาสามสี่มื้อห้ามื้อครับ ตอนนี้ครึมฝนครับ <laughs> ก็เดี๋ยวไปเฮ็ดหน่อไม้ แล้วก็ฝานฝานหน่อไม้แล้วก็ต้มแล้วก็เตรียม แกงกันเลยครับ กลับบ้านครับ ครับหน่อไม้ที่เรามาก็มาปอกเรียบร้อยครับเดี๋ยวก็สิสับ สับแล้วก็ไปต้ม ต้มก็ ก็ไปแกงนะครับ ก็สิสับหน่อไม้กันเลยนะครับ ครับนี่ก็ใกล้แล้วนะครับ ได้หลายบักแฮงครับ หลายคักครับฝานแล้วแล้ว แกงหม้อใหญ่นะครับได้หลายปานนี้ ครับตอนนี้เราก็ฝานหน่อไม้แล้วนะครับ ก็ได้หลายครับ ฝานได้แล้วก็หลายหลายครับ ก็จะไปเอาไปต้มเลยนะครับ ต้มให้เขาจืดแล้วก็จั่งสิ แกงนะครับ กลับไปต้มหน่อไม้กันเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็ต้มหน่อไม้สุกแล้วนะครับ ก็ซิมเบิ่งก็จืดได้ที่แล้วนะครับ สิไปแกงกันเลยนะครับ อันนี้ก็มาเก็บตะไคร้นะครับ เพื่อไปใส่แกงหน่อไม้ของเรานะครับ ไข่จักสองหัวก็พอนะครับ ก็มาเก็บแมงลักหรือ ผักอีตู่ของเราครับ ก็มี ต้นหนึ่งก็พอได้ใช้อยู่ครับ แมงลักหรือผักอีตู่ ครับ นี่ก็เป็นเครื่องของเราครับ ก็มีข้าวเหนียวแช่น้ำครับ เพื่อให้ตำเป็นข้าวเบื่อนะครับ ก็พริกแดง แล้วก็หอมแดง กระเทียม และตะไคร้นะครับ กันน้ำยะนางนะครับ ตอนต่อไปก็เราก็เอาข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำครับ เพื่อที่ตำเป็นข้าวเบื่อนะครับ ลงไปในครกครับ แล้วก็ตำเป็นการตำให้ละเอียดนะครับ พอละเอียดได้ที่แล้วเราก็ใส่ พริกแดงลงไปนะครับ ใส่เครื่องทั้งเบิดนะครับ ลงไปครับ ไปตำเข้ากันนะครับ ใส่พริกแดงนะครับ หอมแดง กระเทียมนะครับ แล้วก็ ตะไคร้ของเราครับใส่ลงไปแล้วก็ ตำให้เข้ากันนะครับ เข้ากันกับ ข้าวเบื่อของเรานะครับ ตำพริกตำเครื่องกับข้าวเบื่อเข้ากันแล้วนะครับ เราก็ พักไว้จักหน่อยครับ แล้วก็ไปลงมือเฮ็ดกันเลยครับ ก็ตั้ง หม้อตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ ใส่น้ำยานางลงไปครับ แกงเราสิใส่แต่น้ำน้ำยานางบ่หลายนะครับ เพราะสิแกงน้ำเจาะน้อยๆนะครับ บ่ได้น้ำหลายๆนะครับ พอน้ำยานางสุกแล้วเราก็ใส่หน่อไม้ลงไปครับ ก็รอให้จน เดือดนะครับ พอเดือดได้ที่แล้วเราก็ใส่ ใส่ข้าวเบื่อเครื่องแกงลงไปนะครับ ก็ล้างครกด้วย น้ำล้างครกก็ใส่น้ำแกงนะครับ มาคนแล้วก็โคเลแล้วก็ล้างครกเทลงไปครับ ก็ทำการคน บ่ให้ข้าวเบื่อ เขาเป็นก้อนนะครับ คนบ่ให้ข้าวเบื่อเขาเป็นก้อนนะครับ แกงบ่น้ำบ่หลายนะครับ แกงน้ำบ่เจาะบ่เจาะนะครับ เพราะ เหนียวเหนียวนะครับ ได้ที่แล้วเราก็มาปรุงครับ ผงนัวลงไปครับ ใส่ผงนัวจักหน่อยแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าจักบวงนะครับจักทัพพีนะครับ ใส่น้ำปลาจักหน่อยก็เพิ่มความหอมนะครับใส่น้ำปลา เสร็จแล้วนะครับ สุกเรียบร้อยเราก็ใส่ครับแมงลักลงไปครับ ใส่แมงลักลงไปคน เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แกงหน่อไม้ครับ แล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ แกงหน่อไม้ครับ แซ่บๆนำกันนะครับเด้อ